เพราะว่าพิธีกรรมเนี่ยจะเร็วมากพิธีกรรมเนี่ยต้องเสร็จภายใน8:30
ต่อนะครับ ต่อเอกสาร
ประตูมันโหยหวน
ในหน้าที่8เอกสารชุด2ครับ ในหน้าที่8นั้นหัวเรื่อง อธิบาย ลาภปริโภท คือห่วงเรื่องลาภ กังวลเรื่องลาภ ในที่นี้ท่านก็กำหนดความแบบพระว่าลาภหมายเอาปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่เหล่านี้เป็นเครื่องกังวลได้อย่างไร และท่านก็บอกว่า บรรดาภิกษุผู้มีบุญไปที่ไหนที่ไหนย่อมมีพวกมนุษย์พากันถวายปัจจัยซึ่งมีเครื่อง บริวารเป็นอันมาก ภิกษุผู้มีบุญ นั้น มัวแต่อนุโมทนาแสดงธรรมโปรด มนุษย์เหล่านั้น ย่อมไม่ได้โอกาสเพื่อที่จะบำเพ็ญสมณธรรม อ่านแค่นี้เราก็จะจับความได้ว่า ความกังวลเรื่องลาภเนี่ย แทนที่จะเป็นเรื่องของภิกษุผู้ไม่มีบุญ กลับเป็นเรื่องของภิกษุผู้มีบุญ คำว่าภิกษุผู้มีบุญเนี่ยหมายถึง มีบุญในเรื่องลาภหรือมีบุญบารมี ถ้าพูดอย่างภาษาไทยเดี๋ยวนี้ก็คือพระที่ท่านมีบารมี เวลาไปไหนมาไหนก็จะมีคนมาทำบุญกับท่านเยอะ มากราบไหว้ท่านเยอะมีมาเข้าพบท่านเยอะเนี่ยเรียกว่าภิกษุผู้มีบุญ แต่พูดถึงว่าพระเนี่ยในแง่เราแบ่งในแง่เรื่องลาภเนี่ย ภิกษุบางองค์เนี่ย ท่านก็จะเป็นผู้ที่มีบารมี ทางด้านลาภสักการะและชื่อเสียง คือบวชเนี่ย ก็จะมีชื่อเสียง แล้วก็มี ลาภผลเยอะ มี บริวารเยอะ ตรงนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเป็น บุญเก่าของคนนะ เรานึกถึงในอดีตเนี่ยอย่างเช่นอดีตพระยันตราเนี่ย ไปไหนมาไหนก็มีคน ใส่บาตรเยอะ แล้วมีคนในแวดล้อมเยอะ หรือจะไปที่ไหนเนี่ยก็จะมีคนติดตามเยอะ ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ก็หลวงปู่ศิลาใช่ไหมล่ะ
ปูศิลานี่ไง
คนอยากจะไปหาท่าน ไปไหนมาไหนก็คนแวดล้อมเยอะ แล้วอยากจะไปทำบุญกับท่าน
ตะกรุด
นะ
ปลากระป๋อง
ทีนี้บางคนเนี่ยไม่ใช่ บริวารไม่ใช่ มนุษย์เป็นเทวดา บางคนก็บริวารไม่ใช่เทวดาและมนุษย์แต่เป็นเดรัจฉานบางพวก ไปที่ไหนก็มี สัตว์เดรัจฉานบางพวกเนี่ยมาแวดล้อม ในประวัติพระแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยนะฉะนั้นก็ เราก็ต้องยกว่านี่เป็นท่านใช้คำรวมว่าเป็นบุญเป็นบุญทางลาภ สักการะและชื่อเสียง <coughs> คนบางคนเนี่ยไปบวชแล้วก็ชื่อตก หมายถึงว่า ไม่มีชื่อเสียง นะ ต้อง มาทำประชาสัมพันธ์ลูกศิษย์ต้องมาทำประชาสัมพันธ์ให้มีชื่อเสียง หรือต้องมาทำ มีวารสารพระอะไรต่างๆเนี่ยมา ทำเรื่องประชาสัมพันธ์ถึงที่มีชื่อเสียง แต่บางองค์เนี่ย คนที่เขามีดวงจะมีชื่อเสียงเนี่ย ไม่บวชก็มีชื่อเสียง บวชก็ยังมีชื่อเสียง แต่ชื่อเสียงกับชื่อเสียเนี่ยก็ ชื่อเสียท่านไม่ประสงค์เอานะ ในที่นี้นะท่านหมายถึงกิตติศัพท์ ฟุ้งขจรไป นี่เรามอง พระเนี่ยพระบางองค์ท่านเป็นพระ <coughs> ไม่ได้มีคุณธรรมอะไรแต่ท่านมีชื่อเสียง มีบุญทางลาภสักการะชื่อเสียง แต่ไม่ได้มีคุณธรรมอะไรพระธรรมดาธรรมดาเนี่ย บางท่านเนี่ย ท่านนอกจากไม่ได้มีบุญ ไม่มี อะไรพิเศษเลยเนี่ย บางท่านเนี่ยเป็นพระไม่ดีเลยทำแต่กลับมีชื่อเสียงคนขึ้น นะ ก็ถือเป็นบุญมาให้ผล คือดีก็มีคล้ายๆคนน่ะคนไม่ดีแต่ก็ มีลาภมีผลมีชื่อเสียงมีบริวาร ถือว่าเป็นเรื่องของบุญเก่า ที่ไม่ส่งผลไม่สอดคล้องกับจริยธรรมปัจจุบันของคนบางคน นี่บางคนเนี่ยเขามีคุณธรรมสูง มีคุณธรรมสูงแต่ไม่มีชื่อเสียง โดยที่ท่านไม่ต้องการชื่อเสียงก็มีนะ เห็นได้ชัดพระบางองค์เนี่ยท่านไม่ต้องการมีชื่อเสียง กลัวชื่อเสียง อย่างเช่นหลวงปู่จันเรียนเนี่ย เป็นพระที่กลัวชื่อเสียง ฉะนั้นเวลาท่าน ไปที่ไหนเนี่ยท่านจะห้ามถ่ายรูป และเทศที่ไหนเนี่ยท่านก็จะไม่ยอมใช้ไมค์ด้วยนะ ฟังได้ยินก็ได้ ฟังไปฟังไม่ได้ยินก็ไม่ต้องฟัง แล้วก็ห้ามอัดเทปด้วยนะ
นั่นไงหลวงปู่อะไรนะ
นั่นถ้าคือหลวงปู่จันเรียน เป็น พระเถระที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ อุดรแล้วก็เป็นพระที่เก่ง ในหลวงรัชกาลที่ 9ก็ให้ความนับถือ
หลวงปู่อะไรไม่รู้ห้ามถ่ายรูปต้องขออนุญาต ที่ วิลลี่แมคอินทอชไปบวชตั้ง2-3 ปี
คือถ้าบางองค์เนี่ยท่าน ต้องขออนุญาตจึงยอมให้ถ่ายนะอันนี้ก็ไม่แปลกแต่นี่ไม่ให้ถ่ายเลย แล้วไม่ให้เอารูปท่านไปลง ในหนังสือในสื่อ ท่านไม่ชอบชื่อเสียง แต่ท่านก็มีบุญนะ คนไปทำบุญกับท่านเนี่ยเต็มศาลาแน่นๆทุกวัน แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยคนไปรอใส่บาตรทั้งตีสี่ ไปรอในบริเวณวัดวัดนี่เป็นป่ากว้าง คนก็ไปเข้าแถวรอกันตามทางเดินในวัด ท่าน ไม่ได้ออกมานอกเขตวัดเลย ลงมาจากกุฏิก็มีคนมารอใส่บาตร เป็นว่าใครจะใส่บาตรเนี่ย เขาบอกเลยว่าต้องมารอตีสี่นะถ้าไม่มารอตีสี่ไม่ได้ใส่หรอก เพราะอะไรเพราะคิวยาว ท่านจะ ไปบิณฑบาตรับได้ทั่วถึงแค่ไหนไม่รู้ เป็นอย่างนี้ทุกวัน อันเนี้ย เป็นพระที่ มีบุญ แล้วก็มีคุณธรรม แต่ไม่มีชื่อเสียง ทีนี้ ชื่อเสียงถ้ามีชื่อเสียงแต่ว่า ยังไม่ได้สร้างคุณธรรมยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะ คือบวชมาก็มีบุญเก่ามีชื่อเสียงเลย ชื่อเสียง บุญเก่าในเรื่องลาภเนี่ยกลายเป็นสิ่งกีดขวาง ที่กีดขวางเนี่ย บางที ไม่ใช่ว่าท่านอยากได้ลาภ มีที่อยากได้ลาภก็มี ที่ท่านไม่ได้อยากได้ลาภแต่ว่าท่านเกรงใจโยม เห็นใจโยม เมตตาโยม เพราะฉะนั้น เวลาโยมมานิมนต์เนี่ย นิมนต์ไปฉันนิมนต์ไป โปรดด้วยประการใดๆท่าน ไม่ปฏิเสธโยมบางองค์นะถือหลักไม่ปฏิเสธโยมถือว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องสงเคราะห์ เพราะนั้น กิจวัตรของท่านหลักงานหลักของท่านก็คืองานไปโปรดโยมรับนิมนต์ไปในที่ต่างๆ ใครนิมนต์ท่านก็ไปอย่างหลวงปู่คูณหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านเป็นคนรักโยมรักชาวบ้าน แล้วก็ มีเหตุผลเสมอเขาไม่เดือดร้อนเขาไม่มาหา เขาไม่เดือดร้อนเขาไม่มานิมนต์ ท่านก็คิดของท่านอย่างนั้นนะนั้น ใครนิมนต์ท่านไปที่ไหนท่านก็ไป จนกระทั่งแก่ชราท่านก็ยังไม่ยอมเลิกไป บางองค์ท่านก็รับนิมนต์เป็นบางองค์ องค์ไหนที่ท่านไม่ต้องการให้ไปบางที่ท่านก็อธิษฐานจิต ไม่ให้เขานิมนต์ นิมนต์แล้วก็ให้มีเหตุขัดข้อง ฉะนั้นอย่างหลวงพ่อวัดประดู่จิมพี ท่านก็มีเมตตาแก่ชราท่านก็รับนิมนต์ไปคนนิมนต์ไปท่านก็ไปนิมนต์ ไปจนกระทั่ง โยมเนี่ยเขาสงสาร โยมข้างๆบ้านสงสาร แล้วก็มาต่อว่าคนนิมนต์ว่าไปนิมนต์ท่านมายังไงเดินจะไม่ไหวอยู่แล้วท่านก็ยังอุตส่าห์มา ฝ่ารถติดมาแถวถนนสุขุมวิทอ่ะ ท่านอยู่วัดประดู่ฉิมพีใช่ไหมล่ะ ไปนิมนต์แล้วก็เมตตามาให้ก็ถือว่าเป็นบุญของเขานะ นี่ก็ ลงไปนิมนต์หลวงปู่ศิลาบ้างแล้วกัน
ให้ท่านทำไอ้นั่นให้ตะกรุด
ฮะ
ปลากระป๋อง
อะไรนะอ๋อ
ตะกรุดปลากระป๋อง ใส่คล้องคอหมายิงไม่เข้า
ก็
ใส่คล้องคอหมา เอ้ามีคนไปแย่งเอาของหมามาใส่อ่ะ
ทีนี้ว่าเรามองดูว่ากรณีของพระที่ท่านอย่างรู้เนี่ยนะท่านก็จะเลือกใครไปขอท่านเนี่ยท่านก็ดูท่านควรสงเคราะห์ได้ไม่ได้
เจโตปริยะ
ท่านก็จะถ้าสงเคราะห์ได้ท่านก็จะรับสงเคราะห์ อย่างกรณีที่พระองค์หนึ่งเป็นพระชาวบ้านสร้างโบสถ์ ไปดักรออธิษฐาน ขอของดีจากท่าน ขอน้าจากท่าน ท่านก็อุตส่าห์จอด แล้วก็ ท่านก็อย่างรู้ว่าพระองค์นี้จะสร้างบ้านเจ้าไม่ใช่สร้างบ้านสร้างโบสถ์ เจ้าหน้าไปเป็นกำลังสร้างโบสถ์ไง ท่านก็เลยสั่งลูกศิษย์ว่าถวายเงิน1 ล้านให้ท่านไปสร้างโบสถ์ พระองค์นั้นในน้ำตาทะลักเลยว่าทำไมท่านรู้ขอณได้เงินล้าน แล้วก็รู้ด้วยว่าท่านจะสร้างโบสถ์ แต่ผู้นี้ก็จะมีญาณอย่างรู้การมีญาณอย่างรู้เนี่ยทำให้การให้ทานเนี่ยเป็นญาณสัมปยุตเสมอ นะ ถูกคนถูกเรื่องถูกกาลเทศะ ทีนี้ก็ ผมก็บอกว่าใครจะไปหาหลวงปู่ศิลาเนี่ย ถ้าเป็นพวกมีตบะดีๆนะ ไปนั่งตรงไหนก็ได้ไม่ต้องไปเสนอนั่งตัวนั่งข้างหน้า
นึกเอา
นะไปนั่ง แผ่เมตตาส่งธรรมถึงท่านอธิษฐานจิต นะ คือถ้าเป็นผมผมชอบท้าทาย ละ ท้าทายว่าถ้าท่านดีจริงนะ มีคุณวิเศษจริงเนี่ยขอให้ท่านได้รับรู้ นะ แล้วขอให้ ท่านได้ แสดงอะไรที่เป็นการสื่อให้เรารู้ว่าท่านรู้ หลายคนก็ประสบ โชคได้เพราะอธิษฐานเนี่ย
ค่ะ
เวลาท่านมาท่านก็จะเดินลุยมาหาเลย
เออ
ผมก็ใช้แบบนี้กับพระทั้งพระมรณภาพแล้วพระที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
แล้วท่านมาหาอาจารย์ไหมคะ งั้นเชิญอาจารย์ไป
ก็ลองดูสิอันนี้ก็
เชิญอาจารย์ไป ใช่ใช่
เราจะไปรับจะอะไรเราจะไปรับเป็นตัวแทนใครก็ไม่ได้เดี๋ยวท่านบอกว่าคนนี้เนี่ยตัวมันยังจะเอาไม่รอด <laughs> ยังอุตส่าห์ไปพ่วงคนอื่นมาอีก
นะ อยู่กาฬสินธุ์ อายุเท่าไหร่
ก็ตกลงว่า
80กว่าแล้ว อาจารย์น่าจะ
งานไปรับของของพระเนี่ยกลายเป็นบริโภค คือแม้ว่าเราจะเมตตาสงสารก็เป็นเครื่องกังวลถูกไหมล่ะ คนจะไปช่วยคนเนี่ยก็เป็นเครื่องกังวล ว่าจะไปช่วยเขา
กาฬสินธุ์
เขาได้รับความทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย บางคนทนกังวลไม่ไหว ขอคืน ญาณวิเศษแก่อาจารย์เลย มีอยู่รายที่เขาเคยมาหาผมที่เนี่ย เขา ไปครอบจากพระอาจารย์มา เห็นอาจารย์ท่านอยากรู้ก็อยากได้วิชามั่ง ก็ไปขอ ให้อาจารย์ครอบ อาจารย์ก็ครอบมาให้ พอออกจากวัดเนี่ยกลายเป็นผู้วิเศษเลย เดินผ่านคนเนี่ยรู้เลยว่าเป็นยังไงมีความทุกข์ความเดือดร้อนยังไง มีความต้องการยังไง ไปไหนก็รู้ไปหมดทีนี้ แกเขาบอก ไอ้ทีแรกเนี่ยแกคิดว่าจะเอาไว้ช่วยคนรู้นั่นรู้นี่แต่แกเป็นคนขี้สงสาร ไปเห็นคนมีความทุกข์เนี่ย จะเป็นจะตาย เจ็บไข้ได้ป่วยแกรู้ เนี่ยพอไปรู้เขาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะลงไปพูดแล้วเขาจะเชื่อหมดก็ต้องไปนั่งต่อล้อต่อเถียงเขาอีก ไปท้าทายความเชื่อเขาอีก ดีไม่ดีเขาก็ จะทำร้ายเอาหาว่าไปพูดเรื่องอัปมงคลนะครับ นะ มันกลายเป็นไม่ดีแล้วคนที่เขามีความทุกข์จะไปช่วยเนี่ยไม่ใช่ว่าช่วยเขาได้ทุกคน ออกจากบ้านเทียกลับมาแบกความสงสารมานอน
เหนื่อย
คุณคิดนอนไม่หลับเลย ก็ไปเห็นสงสารจะช่วยเขายังไง ในที่สุดก็ทน ปริโภทตรงนี้ไม่ไหว ก็เลยต้องไปหาพระอาจารย์บอกว่า โยมมาคืนวิชาแล้ว แบกไม่ไหว มันกลายเป็นสิ่งก่อกวน เพราะว่า คุณธรรมเราไม่พอ คือแค่ว่าเราเนี่ยเป็นคนชอบช่วยคนแต่ว่ากำลังเราน้อย นะ แล้ว เราจะไปช่วยหวัดไหวยังไงใช่ไหมล่ะ เพราะนั้นตรงนี้ก็ไม่ใช่อื่นไกลเรื่อง พระ ที่ ไปรับลาภเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือต้องการลาภ ไปไหนก็บอกเลี่ยราย
อืม
<coughs> ไปทั่ว นะอันนี้ก็คือ ลาภไม่ได้มาหาแต่ตัวไปหาลาภ
หาลาภ
แล้วก็เลยกลายไปเป็นว่าสร้างความไม่เลื่อมใสแก่โยมเขา เหมือนครอบครัวหนึ่งเขามา เล่าให้ฟังว่ามีพระองค์หนึ่งที่ผมก็รู้จัก ไปไหนแกก็ชอบเลี่ยราย คือบารมีไม่พอเป็นพระสายวัดป่านี่แหละ ไปรับปากว่าจะสร้างโรงพยาบาลที่นั่นที่นี่นะ ไปตามวัดก็ไป รับปากจะสร้างกุฏิให้50 ห้อง100 ห้องที่นั่นที่นี่ เป็นคนอยากจะช่วยคนแต่ตัวบารมีไม่พอ พอรับมาแล้วก็ต้องไปเที่ยวบอก
บอกบุญ
ไปบอกบุญคนเขาไปไหนก็พูด ทีนี้ โยมมงคลเขาก็ละเอียด ว่าที่ไปสร้าง ห้องน้ำตั้ง100 ห้องเนี่ย วัดนี้เนี่ย มีกิจกรรมทุกวันไหมบอกไม่ใช่ บอก นาน ทีปีหน ปีหนึ่ง อย่างมากก็2 ครั้ง แล้วก็ถ้าสร้าง100 ห้องเนี่ย ถ้าไม่มีงานทำไมก็ต้องปิดทิ้ง นะ ให้พวกแมลงให้พวกปลวกมันมาอยู่ แล้วจะใช้ทีก็เปิดทำความสะอาดใหม่ คนจะทำเนี่ยเขาบอกเอาอย่างนี้แล้วกันเขา จะไม่สร้างให้แต่ว่าจะรับ จัดหาห้องน้ำเช่า นะ
อ๋อ
เวลาทอดกฐินทอดประปาเนี่ยบอกเลยเขาจะจัดหารถห้องน้ำไปจอดให้เต็มวัดเลยจะเอากี่คันก็ได้
อืม
ปรากฏว่าพระนั้นท่านหน้าจ่อยท่าน ไม่พอใจ ตามเขาเล่านะบอกท่านทำท่าไม่พอใจเพราะท่านต้องการสร้าง โดยไม่ได้คำนึงถึงการใช้สอย นะ ท่านก็ยังยืนยันต้องการจะสร้างแล้วก็ต้องใช้งบเป็นล้านบาทเนี่ย โยมก็บอกถ้าอย่างนั้นเขาก็เห็นว่ามันไม่คุ้มค่ากันเขาก็จะ ไม่บริจาค
ถูกต้องนะ
เขาหวังนั้นเรื่องนี้นะผมก็เห็นด้วยกับโยม
ใช่
ว่าโยมเขามีทางออกที่ดีให้ ก็เอาไว้สร้างวัดให้คนเข้าเยอะๆก่อนนี่ ค่อยไปสร้าง ไม่งั้นไม่คุ้มกัน แล้วการที่ต้องดูแลรักษาทำความสะอาดแล้วก็บูรณะเนี่ย นานปีเข้าเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย นี่ข้างฝ่ายพระที่ท่านไปรับปากเนี่ยท่านก็ไม่ได้คิดรายละเอียดนะไม่ได้ศึกษารายละเอียดพระที่ขอก็เห็นว่าองค์นี้ท่าน ชอบช่วย ก็เป็นลักษณะของการ เหมือน แสดงบารมีอย่างหนึ่งทั้งที่ตัวเองเนี่ย บารมีไม่พอ ถ้าบารมีพอต้องอย่างหลวงตาบัวสิ หลวงตาบัวเนี่ย พอเขารู้แต่ขอให้รู้อย่างเดียว คนก็มาช่วยกันบริจาคทำนู่นทำนี่ให้ ไม่ต้องเรียราย
ต้องไป
มีแต่บอกท่านบอก ข้อจำกัดให้นะจำกัดไหมจำกัดคนจำกัดให้อย่างเนี้ย และท่านก็กลั่นกรองมาดีว่าท่านจะไปทำอะไรยังไง
หลวงปู่เทศ
แต่บางท่านท่านก็ไม่เลยนะไม่สร้างไม่อะไรเลย อย่างพระอาจารย์มั่นเนี่ยก็ตรงนี้ก็ ทั้งสองกรณีไม่ใช่เป็นความผิดความถูกไม่พูดในแง่นั้นคือท่านเลือกที่จะ ไม่ก่อสร้างอะไร นะ คืออยู่กับป่า สร้างก็สร้างอย่างง่ายๆ สร้างเฉพาะใช้ นั้น หลวงตามั่นท่านก็ไม่ใช่พระเรี่ยไรเงินนะไม่ได้พระเอาเงินบริจาค อย่างนี้แล้วกัน มีเงินแล้วก็แจกหมดใครอยากสร้างอะไรก็ไปสร้างเอาเอง <coughs> ท่านไม่เกี่ยวด้วย ทีนี้ อันนี้ทางพระถ้าเป็นทางโยม เรื่องลาภเนี่ยก็ คนที่อยากได้ลาภ คนมีลาภแล้วก็อยากจะรักษาลาภไว้ หรือมีลาภระดับหนึ่งแล้วก็อยากจะให้ลาภ มันเยอะขึ้นทรัพย์สินมากขึ้น เขาจะได้จัดอันดับเศรษฐีให้สูงขึ้นหรือรักษาตำแหน่ง แชมป์เศรษฐีไว้มันก็เป็น บางทีคนรวยเขาแข่งกันนะในแง่ของเศรษฐีคหบดีเหมือนกับพระเจ้าแผ่นดินสมัยก่อนเนี่ยต้องแข่งกันหาเมืองขึ้น ใครมีประเทศราชเยอะ ก็ถือเป็นเกียรติ เป็นที่เกรงใจของ ประเทศคู่แข่ง
แล้วก็ที่ดู
คือถ้าฆราวาสเราเนี่ยไอ้ลาภมันก็ มันไม่ทรัพย์สินอะไรทั้งหลายที่เป็นของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความห่วงใยอยู่เหมือนกัน ในลักษณะเหมือน คืออย่างอาวาสเนี่ยที่อยู่ก็เป็น เราก็ต้องแบ่งกันเป็นที่อยู่พวกทรัพย์สินเนี่ย แล้วก็รวมทั้ง ผลลัพธ์ทางธุรกิจ อย่างบางคนเนี่ยเขามาฟังธรรมะวันหนึ่งเนี่ย เขาเสียค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ ค่ารายได้นะขาดรายได้ไปเท่าไหร่
ขาดรายได้
หยุดงานวันหนึ่งปิดร้านวันหนึ่งเนี่ย คนที่เขาต้องการจะ หาเงินเข้าบ้านเนี่ยเขาก็ต้องหาตลอด วันนี้ไปถามร้านหนึ่ง บอกว่าแล้วร้านเนี่ยปิดวันไหนบอกเขาไม่ปิดเลย ร้านเขาต้องมีเงินเข้าทุกวัน ไม่ไปวัดไม่ไปทำบุญไม่ไปที่ไหนทั้งสิ้น ใส่บาตรยังไม่ค่อยจะได้ใส่เลย นั่นเขาก็มีความสุขก็ยอดตัวเลข ที่เขาตั้งเป้าหมายไว้ ได้มาแล้วก็เป็นห่วง การมีทรัพย์สินเนี่ยเป็นความห่วงใย <coughs> ยิ่งตอนนี้นะเห็นชัด น้ำจะท่วมเนี่ย
โอ้โห
เราก็นอนดูแล้วไอ้ชั้น ของข้างล่างจะยกไปไว้ชั้นไหน แล้วก็ของไหนที่เราจะยอมให้มันไปกับน้ำได้
ไม่ไปเลย
ทุกคนก็ต้องมีทรัพย์สินใช่ไหม มีค่ามากบ้างน้อยบ้าง
ยกไม่ไหว
คิดกันไหม ผมเองผมก็คิดก็มองดู ไอ้ทรัพย์สินผมก็ไม่ได้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจอะไรอย่างนั้นแล้วนะแต่ว่ามันก็เป็น อะไรทั้งหลายเนี่ยที่
หนังสือ
ถ้าจู่ๆน้ำมาจะขนขึ้นไปข้างบนยังไง
แต่บ้านจัน
นะ
อันบ้านหลังนั้นอยู่ติดน้ำไม่ใช่เหรอคะ
ก็นั่นแหละน้ำแหละ
นั่นแหละเดี๋ยว
จะขนขึ้นไปข้างบนยังไง แล้วก็ถ้าทำไม่ทันจะยอมเสียสละอะไรเราก็ต้องนึกละ แต่นี้ถ้าเราจะไปปฏิบัติธรรมน้ำกำลังมา
ไปไม่ได้
โอ้ยอันนี้
ปริโภค
ต้องรีบกลับบ้าน
นะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกชาวนาไอ้พวก ต้นข้าว นะพืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ย เจ้าของทุเรียนเนี่ยพายุมาฝนมาน้ำมาเนี่ย พระจะไปบอกใจเย็นๆโยม พระเอาอะไรมาประกันนายล่ะ
เออใช่
มันก็เป็นความกังวล ที่ มันรบกวนจิตใจทีนี้คนปฏิบัติธรรมเนี่ยความพร้อมของจิตใจเนี่ย ต้องมีมากเป็นพิเศษ
ไปพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้
อันนั้นก็ลาภเราผ่านไปเนี่ยนะ
แต่เด็กสำคัญ ก็เด็กคุณออกมา วิ่งไปช่วยเพื่อนแล้วออกมาไม่ได้
เดี๋ยวจะผ่านก่อนจะผ่าน คนจะไปปฏิบัติธรรมบางคนนะที่เป็นคนแบบชาวบ้านชาวบ้านนะที่ชอบซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยเนี่ย พอวันหวยจะออกลงไม่เป็นอันทำสมาธิเลย มันได้แต่คิดลุ้นในใจนะ ด้วยอำนาจเดชของคุณพระศรีรัตนตรัย และอภิสัยบุญญาเขตที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย ขอให้ถูกหวยสักงวดหนึ่งเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่ามันฝันมาตั้งแต่ก่อนปฏิบัติแล้ว
หวยอันใหม่หวยออนไลน์ที่ถูก
ฉะนั้นอย่างนี้เนี่ย
หวยอะไร
ต้องให้หวยออกก่อนค่อยไป
ออนไลน์
ไม่ใช่ที่เขาทำเอาใหม่ออกมาหวยอะไร
หรือไอ้บางคนเนี่ยไม่ได้นั่นแต่ว่า
จะออนไลน์
กังวลเรื่องตรวจลอตเตอรี่นะ มันก็เป็นความกังวลหมด
ในชีวิตมีที่ถูกรางวัลอะไร
ทีนี้มาดูข้อคณะบริโภค คณะปริโภค คำว่าคณะถ้าเป็นอย่างพระเนี่ย <coughs> ท่านหมายถึงคณะ
มันเป็นไปได้ไง นี่จะไป
ที่เป็น
เดินไปอ่ะแล้วก็ส่ง
ศิษยานุศิษย์
มองมาเดิน
ของท่าน
ชื่อพี่ลอยขึ้นมา
คือคณะที่ศึกษาพระสูตรก็ดีศึกษาพระอภิธรรมก็ดี
เชื่อไหม ชื่อพี่
หรือ คณะที่เรียนบาลีก็ดีอรรถกถาก็ดีเนี่ย แต่ละคณะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องพระที่ท่าน เวลาสอนเนี่ย
คุณถูกไปด้วยแต่เจส1 ล้าน
อันนี้พูดอย่างลังกานะมันเกิดในระบบ การเรียนอย่างเป็นหมู่เป็นคณะ
จบได้หรอบอกคุณ
ถ้าเป็นสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยหมู่คณะก็เริ่มเกิดแล้ว นะคณะที่เป็น คณะของพระองค์สำคัญต่างๆเนี่ย จะมีบริวารแวดล้อม หรือกรณีของโสรสามานพเนี่ยแต่ละคนก็จะเป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ ที่ขึ้นกับพาบริพราหมณ์ แต่ละคนคณะก็บางทีก็เป็นเรือนร้อยนะ ที่มาเฝ้าพระพุทธเจ้า เป็นเรือนร้อยเลยเพราะนั้นเวลามาเฝ้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าต้องใช้ฤทธิ์คุม ต่างคนก็เป็นหัวหน้าคณะนำคณะ มาอยู่ที่เฝ้า แล้วก็เวลาถามต้องออกไปถามทีละคนพระเจ้าก็จะทรงใช้ฤทธิ์นะ ปิดลำโพง
ปิดลำโพง
เทียบเดี๋ยวนี้ปิดลำโพง
ปิด
ไม่ให้คณะที่ยังไม่ได้ ถึงคิวมาถามเนี่ยได้ยิน นะ แล้วก็ไม่ให้คณะที่มาถามเนี่ยได้ยินเสียงของคณะอื่น เนี่ยใช้ฤทธิ์ช่วยควบคุม บรรยากาศ ของการ ที่จะทรงตอบไขข้อธรรมะที่มาถาม พอคณะหนึ่งจบไปแล้วก็ โดยมากก็จะบวชกันก็ไปบวชกันเป็นเรื่องเป็นราว คณะต่อมาก็เข้ามา แล้วก็ได้ยินเฉพาะหมู่ เสียงไม่เล็ดลอดไปถึงคนอื่น เพราะว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยจะทรงเลือกข้อธรรมให้สอดคล้องกับข้อคำถามนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวถ้าเสียงนี้เล็ดลอดไปก่อ ความ กังวลหรือ ไป <coughs> กลายเป็นเรื่องที่เขาไม่ควรจะต้องมาฟัง เขาอยากจะฟังเรื่องนี้ เขาก็ควรจะฟังเรื่องนี้ เดี๋ยวพอไปฟังหมดทุกคนในคณะสุดท้ายเนี่ยหมดแรงเลย โอ้โหฟังมาจนเบื่อแล้วเนี่ย15 คณะแล้วเนี่ย หมดแรงแล้ว พลังก็หายไปแล้วก็ ความสนใจในเรื่องของตัวเอง ก็ หายไปด้วย